นี่ครับ สวัสดีครับ มารีวิวสวนมะม่วงครับ สวนมะม่วงพี่จีนัท สวนมะม่วง สวนมะม่วง สวนมะม่วงพี่จีนัทกัน ปีนี้ลูกดกมาก มีแต่ผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มะม่วงของพี่จีนัททั้งนั้นเลย อ่า นี่ ปีนี้ลูกดกค่ะ ปีนี้สวนพี่จีนัทดกครับ นี่สวนมะม่วงพี่จีนัทครับ ดกแทบทุกต้นเลย นี่ นี่เป็นสวนมะม่วงพี่จีนัทครับ นี่ ปีนี้ก็ถือว่าดกนะ ทุกปีไม่มีลูกเลย อันนี้เป็น กระท่อมสร้างไว้หลบฝนครับ ท่อมพี่จีนัทนี่ อันนี้คือสวนพี่จีนัท อ่า ไว้นอนเล่น <laughs> นี่ไง